หนูดีมันด้วยจ้า ดาบเต้าวีเด็กเตยวี
โอ้โหขุนเขาซื้ออะไรมากินเต็มเลยเนี่ยขุนเขา
ลูกชิ้น
มีอะไรบ้างครับ
ไม่ลูกชิ้น
มีลูกชิ้นเหรอไหนดูสิ โอ้โหน่ากินจังเลยดูสิโอ้ โหไม้มาเริ่มเลยไปซื้อมาจากไหนเนี่ย
ปลาเก้มาจากที่นู่น
โอ้โห น่าอร่อยจังเลย
อุ้ยคุณเขาลูกชิ้นน่ากินจังเลยแบ่งพี่กินด้วยสิ มาเลยพี่นาย นี่สิพี่อยากได้ไปเกลือเจ้ อ้าวเขาทำไมไม่แบ่งพี่อ่ะเราเป็นพี่น้องกันต้องแบ่งกันสิ มาได้เดี๋ยวพี่นายอันนี้มาต่อหนูแต่จะไม่แบ่งหยดเลย โอ้ยเขาพี่หิวเนี่ย ขอไม้นึงนะ มาได้เดี๋ยวพี่นาย อ้วนเขาต้องตีเลยเหรอขนาดนี้เนี่ย อุ้ย ไม่แบ่งก็ไม่แบ่ง เว้ย คุณเขานะคุณเขา ไม่ขอกินก็ไม่แบ่งพี่ อย่างนี้ต้องเจอ
โอ้ขุนเขานี่ยังกินไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ยมันค่ำแล้วนะเนี่ยขุนเขาดูสิ บรรยากาศก็ดูวังเวงน่ากลัว กลับกันเถอะขุนเขา
จะไม่เบื่อรับป๊าป๊า
โอ้โหยังไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ย
ป๊าป๊าแย่ดูกินหนูทำไม
ป๋าไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งเลยขุนเขา
อ้าวต้นนั้นนายมีป๊าป๊า
ไม่ใช่ไม่ใช่มือป๊าป๊ามือป๊าป๊าอยู่นี่
ยังมีใจอ่ะแต่ว่ามีหนู
ไม่ใช่ไม่ใช่มือหนู
อ้าวยังไม่มีใจอ่ะอ้ายมีผีอ้าย
อ้ายมือผี อ้ายคุณรอด้วยมือผี อ้ายน่ากลัว
พอดีๆไม่ชอบนักเขา ต้องให้แก้มแบบนี้ใช่ไหม โอ้โหเหลือลูกชิ้นตั้งเยอะเลยมีน้ำด้วย เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ยคุณ เฮ้ย เฮ้ยคุณ พอแล้วพอแล้ว วิ่งหนีจนเหนื่อยเลยคุณเห็นมือผีหรือเปล่าเมื่อกี้น่ากลัวไหม
เห็น แต่ถึง
เหนื่อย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 
ป๊าป๊ายังไม่หนีต้นไหนเลยอ่ะยังมากินขนมตาหนีที่ตัว
กินขนมอีกเหรอโอ้โหขนาดวิ่งหนีเมื่อกี้คุณยังมีขนมติดมาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โหอ่ะกินก็กิน
เดินนมต้องหวาน
น่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยขุนเขา อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ขุนเขา ขุนเขาได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะ กุกกักกุกกักกุกกักอ่ะเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยขุน เอ้ยนั่น อันนี้มัน
มือผี
มือผี
มาหลบมุค่ะว่า กลัวจะวิ่งหนีไปเลย <laughs> ไม่กินขนมแล้ว อร่อยอ่ะ <laughs> อร่อยจังเลยอ่ะ อิ่มแล้วว่าไปดีกว่า
อ้าย ขุนทางนี้ทางนี้ขุน ทางนี้ทางนี้ ขุน มือผีอะมันตามเรามาอีกแล้วอะขุน ทำไมมือผีอะมันน่ากลัวอย่างนี้
ป๊าป๊า
มันตามไปตลอดเลยนะขุนทุกที่ที่ขุนกินขนมเลยอะ
ป๊าป๊าเดี๋ยวว่าหนูเห็นต้นเต้าตายอยู่ตรงนั้นนะเต้า
ตรงไหนขุน
ตรงนู้น
ตรงที่เราวิ่งหนีผีมาเหรอ
ใช่
จริงเปล่า
จริง
เฮ้ยงั้นไปดูกันไหมขุนไปดูกันดีกว่า ตรงไหนอะขุนเขา เฮ้ยขุนเดี๋ยวก่อนตรงนี้ที่ผีหลอกเราไม่ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยน่ากลัวจะตายขุนจะไปเหรอ
ใช่
เฮ้ยป๊าป๊ากลัวนะขุน เฮ้ย ขุนเขา นี่มันรองเท้าจริงๆด้วยอ่ะขุนเขา เอ๊ะ ขุนเขาคุ้นๆไหมรองเท้าคู่นี้ นี่มันรองเท้าใครอ่ะขุน
หรือว่าต้นเท้าพี่เนย
ใช่จริงๆด้วยป๊าจำได้ นี่มันรองเท้าพี่นายนี่นาเพราะว่าป๊าเพิ่งพาพี่นายไปซื้อมา เอแล้วทำไมรองเท้าพี่นายถึงมาหล่นอยู่ตรงนี้อ่ะขุน
พี่นายยืมตุนเท้าเปล่า
เฮ้ยป๊าป๊าว่าไม่ใช่แล้วแหละ หรือว่า คนที่แกล้งเราเป็นมือผีก็คือ
พี่นาย
พี่นายโอ้ยพี่นายนี่เองแกล้งเราเป็นมือผีอะขุน
นี่พี่นายพี่นายนะพี่นายมาเต้นเดี๋ยวทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิมาแกล้งเราทำไมเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปจัดการให้รู้เรื่องเลยไปกันเถอะขุนเขาไปเอารองเท้าไปด้วย พี่นายนี่ พี่นายนะพี่นาย
พี่นายทำไมทำแบบนี้ ฮะ
ใช่
พี่ทำอะไรให้พวกเขาอะครับ
ทำไมพี่นายทำแบบนี้
หนูไม่ได้ทำอะไรนะครับหนูก็นั่งกินเฉยๆครับ
ป๊าป๊ารู้นะว่าพี่นายปลอมเป็นมือผีใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไหนค้นตัวสิขุนเขาค้นตัวพี่นายดูสิ
ดูนี่
เจอมือผีไหม
เย้
<laughs> ไหนไหน
ดูนี่
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรขุนเขาไม่เป็นไรถ้างั้นเรามาดูรองเท้าพี่นายก่อนนะ นั่นไง รองเท้าพี่นายหายไปไหนข้างหนึ่ง หายไปไหน
หาเพนนั่นครับ
นี่ใช่รองเท้าพี่นายไหม
ใช่ครับ
ป๊าป๊าเจอตรงไหนรู้ไหม เจอตรงที่ป๊าป๊าโดนมือผีหลอก แล้วมันเป็นรองเท้าพี่นายแสดงว่ามือผีเนี่ยต้องเป็นมือผีของพี่นายใช่ไหม
ใช่ครับป๊าป๊า หนูขอโทษนะครับที่หนูทำแบบนี้
โอ้พี่นายทำไมพี่นายต้องทำแบบนี้อะลูก ทำไมพี่นายต้องทำแบบนี้ครับต้องปลอมเป็นมือผีครับ
เพราะว่าตอนนั้นน้องไม่แบ่งลูกชิ้นหนูครับหนูขอแล้วแต่น้องไม่แบ่งครับน้องตีมือหนูด้วยอะครับ
โอ้จริงหรือเปล่าเนี่ยขุนเขา
จริงจ้า
พี่นายเขาขอแบ่งขนมหนูแล้วหนูไม่แบ่งใช่ไหมลูก อ๋อพี่นายเขาก็เลยคิดแผนมาแกล้งขุนเขาใช่ไหม
ครับ
จะได้แอบกินขนมของขุนเขาใช่ไหม
ครับ
โหเอ๋ยพี่นาย พี่นายน่าสงสารมากเลยที่ขุนเขาไม่ยอมแบ่งแต่ว่าพี่นายก็ทำแบบนี้ไม่ได้รู้ไหมพี่นายแกล้งเป็นผีมาหลอกน้องกับหลอกป๊าป๊าแบบนี้มันไม่ดีแล้วพี่นายก็กินขนมของคนอื่นโดยที่ไม่ขออนุญาตแบบนี้ดีไหมครับ
ครับ ไม่ดีครับ
ไม่ดีเลยนะ
พี่นายหนูจะต้นน้ำตาต่อไปนี้หนูจะเป็นด้านหนูพี่นายนะจ๊ะ
ต่อไปนี้น้องจะแบ่งขนมพี่นายแล้วโอเคไหม
ครับ โอเคครับแค่หนูเพียงนี้
นี่น้องมีขนมอีกอันนึงน้องแบ่ง
เขาพี่ขอโทษเหมือนกันนะที่พี่ทำกับเขาแบบนี้
ดีแล้วเป็นพี่น้องกันต้องรักกันนะเข้าใจไหม
โอเคครับ
แบ่งกันกินเลย สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับน้องๆผีมีจริงไหมครับ
ใช่ครับ ไม่มีจริงครับ
ไม่มีนะครับน้องๆมีขนมก็ต้องแบ่งกันกินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆชอบนะครับอย่าลืม
กดไลค์
เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะ
ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามในช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีครับบุยบุย
ยบุยบุยบุย